เฮ้โยโอเคครับก็ขอกราบสวัสดีสวีดัสชาวรุ่น Project New World ทุกคนสุขๆท่านกันด้วยนะครับพบกับพี่อีกแล้วนะทุกคนลืมไปแล้วทุกคนคือ map นี้จะไม่ได้ชื่อว่า Project New World อีกแล้วนะทุกคนจะเป็นชื่อว่าHaze Piece นะทุกคนถ้าพี่อ่านผิดอ่านยังไงก็ขอโทษขออภัยกันด้วยนะครับทุกคนเพราะว่าเขาจะได้ทำการอัปเดตแล้วก็เปลี่ยนชื่อใหม่แล้วนะครับทุกคนแล้วก็วันนี้พี่จะมารีวิวผลยางเกียร์ 4 ก่อนอัปเดตนะครับทุกคน ทุกคนเดี๋ยวพี่จะมารีวิวเกียร์ 4 ของผลยางก่อนที่จะอัปเดตนะทุกคนใน map ไออะไร <laughs> ไอ ตุ้ยช่างมาเลยครับทุกคน ช่างเหรอครับทุกคนเดี๋ยวพี่จะมารีวิวผลยางเกียร์ 4 ก่อนอัปเดตนะครับทุกคนพี่ไม่รู้วิธีทำนะทุกคนแต่พี่ก็จะมารีวิวก่อนนะทุกคนเดี๋ยวจะรอมันอัปเดตก่อนละกันนะทุกคนพี่ค่อยทำละกันนะครับทุกคนเดี๋ยวพี่ต้องรอมันอัปเดตเสร็จที่เรียบร้อยก่อนนะครับทุกคนเดี๋ยวพี่ค่อยจะมาสอนวิธีการทำเกียร์ 4นะครับว่ามันจะทำยากหรือทำง่ายนะครับทุกคนและนี่นะทุกคนผลยางก็จะมีประมาณ skill ประมาณมันถึงปกตินะทุกคนตอนเรากินผลยางใหม่ๆเรายังไม่อัปเกรดยังไม่ทำอะไรนะทุกคนมันจะมีถึง skill น่าจะเป็นทางด้าน skill B นะน่าจะใช่นะทุกคนถ้าพี่จำไม่ผิดนะน่าจะถึง skill B นะทุกคนพอเราทำเกียร์น่าจะแบบอันนี้หรือเปล่าพี่ไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่นะครับทุกคนพี่ลืมถามแอดมินเลยนะครับทุกคนเราต้องทำเกียร์2แล้วก็ เราต้องทำเกียร์2ก่อนเกียร์4นะครับทุกคนเราต้องทำเกียร์2ก่อนเกียร์4มั้งนะอันนี้คือไม่แน่ใจนะครับทุกคนเดี๋ยวรอมันอัปเดตที่เรียบร้อยนะทุกคนเดี๋ยวพี่จะมาอัปเดตวิธีการทำนะทุกคนว่ามันทำยังไงนะครับทุกคนว่าขั้นตอนในการทำเกียร์4มันทำยังไงนะครับทุกคนมาทุกคนเดี๋ยวพี่จะมารีวิวทุกๆ skill นะทุกคนไม่รวม skill F นะทุกคนไม่รวม skill F นะ skill แรกก็จะเป็นทางด้าน skill Z นะทุกคน skill แรกก็จะเป็นทางด้าน skill Z นะทุกคนก็จะแบบประมาณนี้เลยนะทุกคนปึ๊บ กางไอ้ง้างหมัดออกไปแล้วก็ต่อยข้างหน้าตุ๊บแบบนี้นะทุกคนโห ถามว่าเอฟเฟกต์เหมือนเดิมนะทุกคน <laughs> มันไม่ต่างจาก map อื่นๆเลยนะครับทุกคนเนี่ยดูดิ ตู้มแบบนี้นะครับทุกคนมันไม่ต่างกันมากมายนะครับทุกคนแล้วก็ทางด้าน skill ที่2นะครับทุกคนจะเป็นทางด้าน skill ไอ X นะครับทุกคน skill X นะปึ๊บก็จะเป็นง้างหมัดแบบนี้เลยนะครับทุกคนนี่ครับแล้วเราก็ต่อยไปข้างหน้านะครับทุกคน ตู้มแบบนี้นะครับทุกคนอุ้ยถามว่าแบบ เฮ้ยถามว่าแบบเอฟเฟกต์สวยไหมก็สวยนะรู้สึกว่าแบบ มันยังไงอ่ะถามว่าเหมือน map อื่นๆไหมมันก็คล้ายๆกันอยู่นะครับทุกคนก็แล้วแต่ map แล้วแหละครับทุกคนมาดูใหม่นะครับทุกคนปึ๊บนี่ครับทุกคนง้างไปแบบนี้แล้วก็ต่อยไปข้างหน้าตูมแบบนี้นะครับทุกคนแล้วก็ทางด้าน skill ที่3นะทุกคน skill ที่3เป็นทางด้าน skill C นะ skill C ก็จะประมาณนี้เลยนะทุกคนปึ๊บ ทำอะไรวะมันทำอะไรวะ ตุ้มอ๋อเหมือนพุ่งจับหรือเปล่าไม่แน่ใจพุ่งจับศัตรูหรือเปล่า ว่ะพุ่งจับศัตรูหรือเปล่าไม่รู้ว่ะเดี๋ยวลอง ปึ๊บไอเนี่ย เหมือนไม่แน่ใจเหมือนกันนะทุกคนน่าจะเป็น พุ่งใส่ศัตรูหรือเปล่าน่าจะใช่นะทุกคน ไม่แน่ใจว่ะอันนี้ก็ต้องขอโทษขออภัยกันด้วยนะครับทุกคนแล้วก็ทางด้าน skill อะไรแล้วอะ skill V นะทุกคนทางด้าน skill V นะ skill V ก็จะเป็นหมัดไอ้ Gatling อะไรต่างๆนะทุกคนหมัด Gatling หรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับทุกคน <laughs> ถามว่าแบบมันสวยไหมก็สวยนะทุกคน damage น่าจะแรงนะอันนี้คือพี่อัพตันแล้วนะครับทุกคนอันนี้คือ อัพตันแล้วนะดูดิตันแล้วนะทุกคนแต่ไม่รู้มันไม่มีตัวทดสอบ damage ก็ขอโทษขออภัยกันด้วยนะครับทุกคนนี่นะทุกคนทางด้านอัพ skill skill V นะมาดูใหม่นะทุกคนว่ามันจะเป็นยังไงทุกคน ตู้มแบบนี้ทุกคนต่อยรัวๆหุ้ย เย็ดเฟี้ยวว่ะเฟี้ยวว่ะถือว่าเฟี้ยวอยู่นะครับทุกคนแล้วก็ทางด้าน skill B กันเลยทุกคน B ก็จะเป็นอะไรวะไม่แน่ใจว่ะ ปึ๊บอ๋อเป็นไอ้ยาวๆนะครับทุกคน ปึ๊บปึ๊บนี่นะครับทุกคนทางด้านยาวๆแบบนี้ทุกคนตู้มมันเป็นหมัดไอ อะไรวะที่ลูฟี่ใช้ต่อย อารองหรือเปล่าในเกาะมนุษย์เงือกอะทุกคนน่าจะใช่นะครับทุกคนดูดิ ไม่ใช่ skill นี้นะทุกคน skill B นะทุกคนตุ๊บแบบนี้ทุกคน ตู้มแบบนี้ทุกคนมีไฟเคลือบมีอะไรด้วยนะครับทุกคน <laughs> นี่ทุกคนมาครับทุกคนมาดูทางด้าน เกียร์2กันเลยนะทุกคนเกียร์2จะเป็นทางด้านตัว N นะครับทุกคน พอกดแล้วก็จะเป็นแบบประมาณไหนวะปึ๊บ นี่ครับทุกคน เยสเกียร์2ก็จะเป็นประมาณนี้ทุกคน ปึ๊บวิ่งเร็วขึ้นหรือเปล่าน่าจะเท่าเดิมนะมั้งนะไม่แน่ใจว่ะแล้วก็ไม่รู้นะว่า skill จะเปลี่ยนหรือเปล่าทุกคนน่าจะเปลี่ยนมั้งนะดูทางด้าน skill แรก ทุบเปลี่ยนหรือเปล่าวะลองเคลือบฮาคิดู ปึ๊บ ว่ะไกลขึ้นนะน่าจะเปลี่ยนนะครับทุกคนพี่แยกแยะไม่ออกว่ะขอโทษขออภัยกันด้วยนะครับทุกคนมันแยกแยะไม่ค่อยออกเท่าไหร่อะ ตูมไม่รู้นะว่าไกลขึ้นหรือเปล่าแล้วก็ลอง skill นี้ดู skill นี้น่าจะเหมือนเดิมหรือเปล่าน่าจะเหมือนเดิมนะครับทุกคนแล้วก็ skill B ตูม น่าจะเหมือนเดิมนะเกียร์2น่าจะเป็นทางด้าน เพิ่มอันนี้หรือเปล่าทุกคนเขาเรียกว่าอะไรนะ เพิ่ม damage ของแต่ละ skill เพิ่มขึ้นหรือเปล่าอันนี้ไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่นะทุกคนพี่ไม่อยากรีวิวมั่วก็ขอโทษขออภัยกันด้วยนะครับทุกคน มาทุกคนมาต่อทางด้าน อะไรนะไอทางด้าน skill เลยวะ skill นี้ก็รีวิวไปแล้วนี่นะมาครับทุกคนมาต่อทางด้านเกียร์4กันเลยทุกคนเกียร์4ก็จะเป็นทางด้านตัว E นะทุกคนเกียร์4ก็จะเป็นทางด้านตัว E นะมา1 2 3ตุ๊บ เฮ้ยโอ้ What เอ้ามัน bug อะไรอะทุกคน ไม่แน่ใจทุกคนมัน bug หรือเปล่า เฮ้ยอันนี้ไม่แน่ใจทุกคนสาระเนี่ย มัน bug หรือเปล่าวะหรืออะไรอ่ะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ตุ๊บ โอ้นี่ไงนี่ไงมันน่าจะ bug นะทุกคนโอ้เยสเคนี่ไงครับทุกคน เฮ้ยอะไรวะเอ้ยช่างเหรอทุกคนนี่ทุกคนเราไม่สามารถกด dash ได้นะทุกคน มันเราแต่มีสามารถแต่กระโดดได้อย่างเดียวทุกคน ตึงตึงเป็นเสียงของอันนี้ทุกคนพี่ว่าเสียงเพลงมันดังไปหรือเปล่าปิดก่อนดีกว่าเออนี่ไงพอปิดแล้วก็เงียบหูสบายหูเลยนะครับทุกคนปึ๊บปึ๊บนี้ครับทุกคน โหเสียงเป็นเสียงมีกระโดดเสียงกระโดดด้วยนะครับทุกคนแล้วก็ทางด้านมาดูทางด้าน skill แรกกันเลยนะทุกคน พอเรากดเกียร์4ก็จะมี skill เปลี่ยนนะครับทุกคน skill มันจะเปลี่ยนนะชื่อ skill เปลี่ยนแล้วก็หน้า skill น่าจะเปลี่ยนด้วยนะครับทุกคนมันจะมีทั้งหมดประมาณ5 skill นะทุกคน skill E ไม่เปลี่ยน skill E มันเป็นทางด้าน กลับร่างเดิมนะทุกคนมาทุกคนมาลอง skill Z ดูนะทุกคน Z ของเกียร์4นะมาทุกคนปึ๊บ ปึ๊บ หมัด Gatling หรือเปล่าโอ้ไม่ใช่ดิพี่กด skill X ขอโทษทีครับทุกคน อันนี้จะเป็นนั่ง skill X เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ครับทุกคนมาทุกคน skill Z นะทุกคน skill Z skill แรกปึ๊บ นี่ครับทุกคนจะเป็นการง้างหมัดออกมาแล้วก็ตูมไปข้างหน้าทุกคนโอ้ยน่าจะแบบโคตรแรงเลยแล้วเอ้ยทุยน่าจะแบบโคตรแรงเลยนะครับทุกคนกูชอบลิ้นพันว่ะกูเป็นไรวะ <laughs> นี่ทุกคนเอาใหม่นะทุกคน skill แรกก็จะเป็นประมาณนี้ทุกคน ปึ๊บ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  skill แรกปึ๊บปึ๊บยังไงวะตูมแบบนี้นะครับทุกคนแล้วก็ทางด้าน skill ที่2นะทุกคนจะเป็นทางด้าน skill Z นะครับทุกคน skill Z ก็จะประมาณเหมือนที่พี่หลงกลใช้ดูนะทุกคน ตูมหุ้ยแรงนะทุกคนรู้สึกว่าจะแรงฟาร์มดีตีเจ้าดีตีบอสดีนะทุกคนเกียร์สี่เนี่ยน่าจะใช่นะครับทุกคนไปดูทางด้าน skill C เลยนะทุกคน skill C ก็จะเป็นด้าน skill บินนะทุกคน skill C นะเดี๋ยวลองดูนะทุกคนตุ๊บแบบนี้เลยนะทุกคน skill C ก็จะเป็นทางด้าน skill บินเลยนะอุ้ยถามว่าแบบเฟี้ยวไม่เฟี้ยวนะผลยางบินได้ครับทุกคน <laughs> ถือว่าแบบ ถามว่าบินได้นานไหมไม่นานครับทุกคนบินไม่ได้นานเท่าไหร่นะพี่ลองแบบทดสอบด้วยกูโดนอะไรวะ <laughs> ช่างเหอะครับทุกคน บินได้ไม่ค่อยนานนะครับทุกคนแล้วก็ ลองปึ๊บ ปึ๊บนี้ดีกว่ามารีวิวตรงนี้ดีกว่าครับทุกคนมาดูทางด้าน skill V กันเลยนะครับทุกคน skill V นะอ๋อโดนอะไรอ่ะเรือเหรอเอ้ยช่างเหอะครับทุกคน ไอ้เชี่ยโดนอะไรวะมาครับมาดูทางด้าน skill V กันเลยทุกคน skill V น่าจะแบบโหดเวอร์วังอลังการนะทุกคน ตุ๊บดูนะ skill V ตูมดูดิหมัดคิงคองหรือเปล่าหรือมันเรียกว่าหมัดอะไรวะเอ้ยถ้าทุกคนรู้สามารถคอมเมนต์มาบอกพี่ได้ทุกคนอย่าลืมชื่อหมัดว่า คิงคองอะไรไม่รู้นะช่างเหอะครับทุกคน <laughs> แล้วก็ทางด้าน skill B นะทุกคนทางด้าน skill B นะ skill B ก็จะเป็นแบบ ท่านี้น่าจะแรงสุดแล้วหรือเปล่าน่าจะใช่นะทุกคนทางด้าน skill B ก็จะเป็นนี้นะทุกคน ขึ้นไปข้างบนนะครับทุกคนแล้วก็ต่อยลงข้างล่างนะ ตูมแรงนะทุกคน skill นี้คือแบบแรงจัดนะทุกคนโคตรแรงนะทุกคน skill เนี่ยปึ๊บ skill ก็จะประมาณนี้เลยนะทุกคน ตูมหุย skill บินต่างๆนะครับทุกคน แล้วก็ตูม นี่ทุกคน โอ้ยโคตรโหดนะ PVP น่าจะแบบโหดจริงโหดจังนะทุกคนในการ PVP นะทุกคน นี่พี่ชอบท่านี้ว่ะรู้สึกว่าแบบมันเฟี้ยวเกินนะทุกคน ตูมดูดิโห โคตรเฟี้ยวเลยนะทุกคนกับการอัปเดตครั้งหน้านะครับทุกคนกับการอัปเดตครั้งหน้าของ map Project New World แล้วกัน <laughs> โอ้ยแค่กูลืมชื่อ map วะ <laughs> เฮ้ยลืมจำเลยขอโทษนะทุกคนมันเปลี่ยนชื่อ map ใหม่ไงคือต้องขอโทษขออภัยกันด้วยนะครับทุกคน ตอนเดินเร็วมะน่าจะเร็วนะทุกคน เร็วเร็วเร็วน่าจะเร็วนะมัน dash ไม่ได้ด้วยไงทุกคนประเด็น คือมัน dash ไม่ได้ด้วยไงครับทุกคนคือมัน dash ไม่ได้นะทุกคนแล้วก็ skill E ก็เหมือนที่พี่พูดไปเมื่อต้นคลิปไม่ใช่ต้นคลิปดิก่อนจะแปลงร่างเป็นเกียร์4นะทุกคนมันจะกลับร่างเดิมนะตู้แบบนี้ทุกคนก็จะเป็นร่างเดิมนะครับทุกคนร่างสุดหล่อนะทุกคน <laughs> หล่อจัดอะ <laughs> ร่างสุดหล่อนะครับทุกคน เอาแล้วนะครับทุกคนถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กันด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของพี่นะสำหรับพี่ก็ขอตัวลาเท่านี้ละครับบ๊ายบาย